ทำยังไงดีเมื่อลูกชอบเถียง พอเราเลี้ยงลูกมาสักระยะหนึ่งอายุประมาณสามปีสี่ปีมักเถียงมักเถียงแม่นบ่ค่ะ คันสมัยก่อนเขาเอิ้นว่าผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เป็นเด็กน้อยบ่ดี แต่ว่าสมัยนี้มีดีอยู่เด้ค่ะ คือเบื้องหลังของการเถียง เขาก็แค่อยากให้เฮาน่ะฟังเขาสนใจเขา เพราะว่าเขากำลังสร้างตัวตน เขากำลังใหญ่กำลังเลียนแบบเฮาแหมค่ะ เฮาก็แค่หยุดฟังเขาอ๋ออันนี้ได้ลูก แต่ว่าอันนี้บ่ได้เด้ เพราะว่ามันสิเป็นแบบนี้แบบนี้ เฮาก็อธิบายสู่เขาฟังแหมค่ะ มื้อนี้เฮาเป็นคุณแม่ยุคใหม่แล้วเบิดยุคที่เฮาถูกเสมอไปค่ะ เพราะว่าถ้าเฮาคือจังซั่นเฮาสิสูนสูนสูนให้ลูกค่ะ แล้วเฮาก็สิใส่ลูกเลยว่าหยุด เจ้าเป็นลูกห้ามเถียง เงียบเดี๋ยวนี้เลย เกิดหยังขึ้นบัดนี้ค่ะ ลูกเฮาก็สิหยุด เพราะว่าย้านเฮาตีส่งผลต่อระบบการเรียนรู้ของลูกเฮาใหญ่ขึ้นมาก็กลายเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองค่ะ มื้อนี้ถ้าลูกเฮามักเถียงก็แค่หยุดฟังเขาแม่นบ่ค่ะ ทุกอย่างก็จบแล้ว ถ้าคุณแม่มักฟังคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามพี่แฮมไว้เด้อ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ